คุณผู้ชมคะในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ดีดี้ชวนชมหลบร้อนกันสักหน่อยนะคะไปกันที่น้ำตกวังก้านเหลืองค่ะพร้อมกับชมสะพานสลิงที่เชื่อมต่อสองอำเภอของจังหวัดลพบุรีด้วยนะคะว่าแต่จะเป็นอำเภออะไรบ้างตามไปหาคำตอบกันค่ะ สูงกันก่อนเลยคุณผู้ชมคะสะพานที่ทอดยาวเหนือน้ำตกวังก้านเหลืองอยู่ในสวนรุกขชาติวังก้านเหลืองนะคะตั้งอยู่ในท้องที่หมู่ที่สี่อยู่ที่ตำบลท่าดินดำอำเภอชัยบาดาลและพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงของจังหวัดลพบุรีค่ะ สะพานแห่งนี้นะคะได้ชื่อว่าเป็นสะพานเชื่อมสองอำเภอนั่นก็คืออำเภอชัยบาดาลและอำเภอท่าหลวงนั่นเองนี่คือคำตอบนะคะหลังจากที่ปิดปรับปรุงซ่อมสะพานนะคะก็ได้เปิดให้มาเดินเที่ยวได้แล้วนะคะณตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมเยอะเลยค่ะสำหรับน้ำตกวังก้านเหลืองนะคะมีพื้นที่จำนวนสามร้อยห้าสิบไร่นะคะเป็นน้ำตกขนาดไม่ใหญ่มากคุณผู้ชมแล้วก็มีน้ำไหลตลอดปีมีต้นน้ำนะคะเป็นตาน้ำขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินโดยจะไหลเลาะมาตามที่ลาดเลยนะคะแล้วก็มาตกปะทะหินผานับสิบสิบชั้นก่อนที่จะไหลลงแม่น้ำป่าสักนั่นเองค่ะ สังเกตบริเวณน้ำตกนะคะจะมีต้นไม้คอยให้ความร่มรื่นนะคะคอยให้ร่มเงามีแอ่งรับน้ำเหมาะอย่างมากเลยนะคะที่จะลงไปเล่นน้ำคลายร้อนกันในช่วงนี้นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีหินงอกหินย้อยเกิดขึ้นในหลายแห่งและหินเนี่ยก็มีลักษณะพิเศษก็คือไม่ลื่นด้วยนะคะคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวบอกว่าเดินได้สบายค่ะเพราะว่าหินที่นี่ไม่ลื่นนะคะ ส่วนที่ได้ชื่อก้านเหลืองเนี่ย มีเหตุผลอย่างไรเขาบอกก็ตั้งมาตามชื่อต้นไม้ก็คือต้นก้านเหลืองนั่นเองคุณผู้ชมคะที่ในอดีตเนี่ยมีอยู่มากมายในบริเวณนี้นะคะเห็นแบบนี้นะคะหน้าร้อนๆอากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้นะคะรีบไปหาสถานที่เช็คอินคลายร้อนกันเลยนะคะไปกันได้ที่น้ำตกวังก้านเหลืองจังหวัดลพบุรีค่ะที่นี่เปิดให้เข้าฟรีไม่คิดค่าบริการนะคะลงไปเล่นน้ำให้สบายใจได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะโดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ถ้าเกิดพ่อแม่ผู้ปกครองพาลูกๆหลานๆนะคะไปเที่ยวไปเล่นน้ำที่น้ำตกนะคะก็อย่าลืมใส่ใจลูกๆหลานๆด้วยนะคะก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกันนะคะไม่ให้คลาดสายตาด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะเผื่อบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะคอยสอดส่องไม่ทั่วถึงนะคะก็ต้องดูแลกันด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ